นี้เป็น ในวิหารตนหลวงพระปาง น่าจะปาง มารวิชัย มืออย่างนี้จะเป็นปางมารวิชัยนะ ก็ให้ดู บาตรสองลูก นะครับ ลายบาตรเหมือนกันไหม สวยงามมากเลย นี่ ในวัดบ้านเด่นศรีสลีเด่นสลีศรีเมืองแกนนะวัดบ้านเด่น อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ช่อง Richok พามาดูนะ ความงดงามของบาตรนะครับผม สวยมากเลยเห็นไหม แม้แต่ตรงขาตั้งบาตรก็ มีลายอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลยนะนี่ นี่ สวยงามมาก นี่ ไป เดี๋ยวไปดูลูกนู้นว่า ไปดูลูกนู้น เดี๋ยวดูลูกนี้ให้เสร็จก่อน โอ้อลังการจริงๆ ด้านบน อันนี้ รู้สึกว่าจะเป็นพญานาค ไป ลูกนู้นคล้ายกันไหม เดี๋ยวผมจำก่อนว่าลูกนี้จะมี เป็นวายอย่างนี้ อย่างนี้ ไป วัดบ้านเด่นครับวิหารตนหลวงมีสิงห์อยู่สองตนข้างนอก นี่ สัตว์ป่าหิมพานต์ เดี๋ยวผมจะดูตรงที่เป็นมือไหว้ เท่าที่ดูผ่านๆ คนละลายนะ อ่ะ มา ให้ดูทั่วๆ สวยงามมาก นี่เป็นบาตรนะครับ บาตรมีขาตั้งนะ เห็นไหม บาตรมีขาตั้ง Richok พามาเที่ยวชมนะครับ อันนี้น่าจะม้ากันทกะหรือเปล่า ที่พาพระพุทธเจ้าสมัยเป็นเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชเนี่ย พามาบวชนี้นะ น่าจะใช่ อันนี้เหมือน อ๋อ โยมแม่ของพระพุทธเจ้านะ พระนางสิริมหามายาใช่ไหม และพระนางพิมพาคือใคร โอ้ ผมเริ่มลืมๆ บ้างแล้วนะ ไม่มีเขียนไว้ แม่พระพุทธเจ้าชื่ออะไร น่าจะพระนางสิริมหามายา ถ้าผิดขออภัย มีช้างด้วยนะ ฝันท่านบรรทมฝันว่ามีช้าง เกี่ยวกับช้างเนี่ยแหละ แล้วก็มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าลูกชายเนี่ยแหละ โอ้ ลืมแล้ว <laughs> นี่ด้านล่าง จะมืดๆ นะ แสงไม่พอ ผมไม่ได้เอาไฟฉายมา ให้ดูประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ในวิหารนี้ก็มาร่วมบุญได้นะ ร่วมบุญได้ กำลังทำอยู่ เหลือประดับตกแต่งอะไรบางอย่าง ผมถามคุณน้าที่เขาอยู่ที่วัดเนี่ย ช่วยตรงจุดทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า ท่านบอกว่า ผมถามว่าหลายเดือนก่อนที่แผ่นดินไหวที่นี่เป็นไงบ้าง ท่านบอกว่าปกติดี ไม่มีอะไรเสียหายครับผม มาเที่ยวได้นะครับ ปลอดภัย วัดบ้านเด่น เด่นสลีศรีเมืองแกนครับ ช่อง Richok พามาเที่ยวชมกราบไหว้บูชานะครับผม สวัสดีครับ